พุทธประวัติ ตอนที่สอง
ด้วยพระทัยอันแน่วแน่ที่จะพ้นจากทุกข์ ไม่ปรารถนาจะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร วังวนแห่งภพที่หาเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุดมิได้ เจ้าชายสิทธัตถะ จึงยอมสละกามสุขอันน่ารื่นรม ที่มนุษย์ต่างแสวงหา แม้จะทรงพรั่งพร้อมในทุกสิ่ง ทั้งลาภ ยศ สรรเสริญ มีพระชายาผู้สิริโฉม พระเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ แม้กระทั่งสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิที่กำลังจะบังเกิดขึ้นในอีกเจ็ดวันข้างหน้า พระองค์ก็ยอมสละได้ไม่หวงแหน ประหนึ่งถมก้อนเขละ แล้วเสด็จออกมหาภิเนษกรม หวังดำรงเพศเป็นนักบวชผู้แสวงหาโมกขธรรมด้วยพระทัยอันมั่นคง จนมาถึงฝั่งแม่น้ำอโนมานที ก็ทรงเสด็จลงจากหลังม้า ทรงใช้พระขรรค์ตัดพระเมาลีอย่างไม่ใยดี พร้อมอธิษฐานว่า ถ้าเราจักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ผมของเรา จงตั้งอยู่ในอากาศ แล้วทรงเหวี่ยงพระเมาลีนั้น ลอยขึ้นไปในอากาศ พระเมาลีก็ได้ตั้งอยู่ในอากาศตามพระประสงค์ ท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์ จึงได้นำพระอบแก้วมารับพระเมาลีนั้น นำไปประดิษฐานไว้ณจุฬามณีเจดีย์ในภพดาวดึงส์ จากนั้น ทรงครองผ้ากาสาวพัสที่คติการะมหาพรหมนำมาถวาย แล้วอธิษฐานครองเพศบรรพชิต ตรัสให้นายชนะนำม้ากันทกะกลับไป เพื่อทูลข่าวการบรรพชาของพระองค์แก่พระราชบิดา พระมหาบุรุษประทับอยู่ณอนุปิยะอัมพวัน ริมฝั่งแม่น้ำอโนมานทีเจ็ดวัน แล้วเสด็จเข้าสู่แคว้นมคธ เมืองหลวงของกรุงราชคฤห์ ขณะที่พระองค์เสด็จบิณฑบาตไปในพระนครอยู่นั้น พระเจ้าพิมพิสาร พระราชาผู้ครองแคว้นมคธ ได้ทอดพระเนตรเห็นพระองค์เข้า จึงทรงบังเกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่ง จึงกราบทูลให้พระองค์อยู่ครองแคว้นมคธร่วมกัน แต่พระมหาบุรุษตรัสปฏิเสธว่า อาตมาภาพไม่มีความต้องการด้วยกามคุณทั้งหลาย อาตมาภาพ ปรารถนาพระสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดยิ่ง จึงออกบวช พระเจ้าพิมพิสาร ทรงอนุโมทนาและตรัสขอคำปฏิญญาว่า หากทรงบรรลุธรรม ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ขอจงเสด็จมาโปรดแคว้นของพระองค์ก่อน เมื่อพระมหาบุรุษ ส่งให้ปฏิญญาแก่พระเจ้าพิมพิสารแล้ว ก็จาริกไปโดยลำพัง ทรงเฝ้าภาคเพียรแสวงหาโมกขธรรมไปในสถานที่ต่างๆ เมื่อได้รู้ว่ามีครูผู้เก่งกล้าสามารถอยู่ในทิศใด ก็ทรงด้านด้นไปอย่างมิย่อท้อ แล้วศึกษาเล่าเรียนในสำนักของอาลารดาบทกาลามโคต และอุทกดาบทรามบุตร จนได้สมาบัติแปด สิ้นความรู้ครูอาจารย์แล้ว ก็ยังมิทรงค้นพบหนทางอันประเสริฐ จึงออกแสวงหาทางพ้นทุกข์ต่อไป โดยเสด็จไปยังอุรุเวลาเสนานิคม โดยมีเหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้า มาคอยอุปถากพระองค์ ณ ที่นี้พระองค์ทรงหันมาบำเพ็ญทุกขกิริยา ทรมานพระวรกายให้เกิดทุกขเวทนาแรงกล้าด้วยวิธีต่างๆ ซึ่งไม่มีบุคคลใด จะสามารถกระทำได้ยิ่งไปกว่าพระองค์อีกแล้ว กระทั่งพระวรกายที่เคยผุดผ่องดังทอง ก็กลับเศร้าหมอง สู้ผอม เพราะมิได้เสวยพระกรยาหาร เกิดความทุกข์ทรมานแสนสาหัส แม้กระนั้น ก็ไม่ทรงหลุดพ้น จนเวลาผ่านไปหกปี ล่วงเข้าสู่ปีที่เจ็ด นับแต่ทรงออกผนวช จึงทรงดำริว่าการบำเพ็ญทุกขกิริยานี้ ไม่ใช่ทางเพื่อการตรัสรู้อย่างแน่แท้ ครั้งนั้น พระมหาบุรุษได้สดับเสียงพิณสามสายที่บรรเลงแว่วมาแต่ไกล ก็ทรงหวนระลึกถึงการได้ปฐมฌานใต้ต้นหว้า เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ ทรงดำริว่าการทำทุกขกิริยานี้ ก็เหมือนสายพิณที่ขึงตึงมากเกินไป หากดีดแล้วไซ สายก็ต้องขาด ส่วนสายที่ขึงหย่อนเกินไป ก็ดีดไม่ดัง จำต้องขึงแต่พอดี คือไม่ตึงไป ไม่หย่อนไป พิณจึงจะมีเสียงที่ไพเราะ ดังนั้นพระองค์จึงเลิกบำเพ็ญทุกขกิริยา กลับมาเสวยภัตตาหารด้วยการบิณฑบาตเช่นเดิม พระวรกายที่มีพระชวีดุจทอง และลักษณะมหาบุรุษทั้งสามสิบสองประการ ก็กลับเป็นปกติ แต่ทว่าปัญจวัคคีย์ที่ตามมาคอยอุปถากพระองค์ กลับคิดไปว่า พระองค์ทรงละความเพียรเสียแล้ว จึงเกิดความไม่พอใจ ได้ทอดทิ้งพระองค์หนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน กรุงพาราณสี และแล้ว วันที่พระมหาบุรุษจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มาถึง วันนั้น นางสุชาดา ได้นำข้าวมธุปายาสอันประณีต มาถวายแด่พระมหาบุรุษ ซึ่งประทับนั่งที่โคนไม้ พระองค์ทรงปั้นข้าวเป็นจำนวนสี่สิบเก้าก้อนเพื่อเสวย เมื่อเสวยเสร็จแล้ว ทรงนำถาดทองไปยังฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ทรงอธิษฐานจิตว่า หากพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ ขอให้ถาดทองใบนี้ จงลอยทวนกระแสน้ำไป ปรากฏว่า ถาดทองนั้น ลอยตัดกระแสไปถึงกลางแม่น้ำ แล้วลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปเป็นระยะทางแปดสิบศอก จึงจมลงไปยังภพของพญากาลนาคราช กระทบกับถาดเครื่องบริโภคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามพระองค์ก่อน คือ พระกกุสันทะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระโกนาคมนะสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วรองอยู่ใต้ถาดทั้งสามนั้น พญากาลนาคราช ได้ยินเสียงถาดกระทบกัน ก็พลันทราบว่า วันนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จักบังเกิดขึ้นอีกพระองค์หนึ่งแล้ว จึงกล่าวสรรเสริญพระพุทธคุณด้วยคาถาหลายร้อยบท เวลานั้น คนตัดหญ้าชื่อโสตถิยะ ได้ถวายหญ้าแปดกำแด่พระมหาบุรุษ พระองค์ทรงวางหญ้าลงที่โคนโพพฤกษ์ ทันใดนั้น บัลลังก์อันเป็นทิพย์กว้างสิบสี่ศอกก็ปรากฏขึ้น พระมหาบุรุษ ประทับนั่งคูอปราชิตบัลลังก์ คือนั่งขัดสมาธิบนบัลลังก์ทิพย์ โดยที่ไม่มีผู้ใดจะทำให้พ่ายแพ้ได้ ทรงหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก แล้วทรงตั้งสัตยาธิษฐานเป็นแม่นมั่นว่า เนื้อและเลือดในสรีระนี้ แม้จะเหือดแห้งไปจนหมดสิ้น เหลือแต่หนัง เอ็น และกระดูกก็ตามที ตราบใด ที่ยังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ตราบนั้น เราจักไม่ลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้เป็นอันขาด ปวงเทพทุกจักรวาล ต่างพากันบูชาพระมหาบุรุษด้วยดอกไม้ของหอมอันเป็นทิพย์ พากันกล่าวสดุดีและยืนถวายสาธุการอยู่ ขณะที่ทรงทำสมาธิบำเพ็ญเพียรทางจิตอยู่นั้น พญาวสวัตตีมารก็คิดว่า สิทธัตถกุมาร ปรารถนาจะพ้นจากอำนาจของเรา เราจักไม่ให้เขาพ้นจากอำนาจของเราไปได้ จึงยกไพร่พลมารมาเพื่อทำลายความเพียรของพระองค์ แต่แม้ว่าพญามารจะมารบกวนอย่างไร พระองค์ก็ไม่ทรงท้อถอย ยังทรงตั้งจิตมั่นบำเพ็ญเพียรต่อไป ในที่สุดก็ทรงเอาชนะพญามารได้ ด้วยอานุภาพบารมีทั้งสามสิบทัศที่ทรงสั่งสมมาดีแล้ว พระองค์ทรงปล่อยวางเรื่องราวภายนอก นำใจมาทำสมาธิหยุดนิ่งอยู่กลางพระวรกาย เมื่อใจเป็นสมาธิ หยุดนิ่งสนิท ก็บังเกิดเป็นดวงสว่างที่ชุ่มเย็นใจ พระองค์ก็ดำเนินจิตเข้าสู่ภายใน ตามหนทางสายกลางที่เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา ที่ไม่ตึงเกินไป และไม่หย่อนเกินไป พระหทัยก็ยิ่งบริสุทธิ์ผ่องใสมากขึ้น จนปรากฏเป็นกายธรรมภายใน ที่สว่างไสวไม่มีประมาณ ครั้นพิจารณากายในกายเรื่อยไปตามลำดับ ก็ยิ่งก่อเกิดความสุขมากขึ้นไปตามลำดับ พอล่วงปฐมยาม พระองค์ก็ทรงระลึกชาติได้ เรียกว่า ปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือเห็นการเวียนเกิดเวียนตายของพระองค์เอง ตลอดหนทางแห่งการสร้างบารมี ทรงเห็นว่า ไม่มีอะไรใหม่ในสังสารวัฏ เพราะพระองค์ทรงเคยเป็นมาแล้วทั้งสิ้น นับตั้งแต่ฐานะสูงสุด เช่น พระเจ้าจักรพรรดิ พระราชา มหาอมาตย์ กระทั่งฐานะต่ำสุด เช่น จันทาน ยาจก คนที่แย่ที่สุด จนถึงคนที่ดีที่สุด ทรงพบว่า ผู้ที่ไม่เคยเกิดเป็นญาติกันไม่มี พระองค์เคยเป็นทั้งพ่อ ทั้งแม่ ทั้งลูก ทั้งภรรยาและสามีของคนคนเดียวกันมาแล้ว แต่ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไร ก็ยังต้องตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ยังต้องประสบทุกข์อยู่เนืองๆ จึงทรงค้นต่อไปว่า ทำอย่างไร จึงจะพ้นทุกข์ได้ ก็ทรงเจริญภาวนา หยุดนิ่งต่อไป ในมัชฌิมยาม ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ คือทรงเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลกทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ เทวดา เปรต อสุรกาย พรหม อรูปพรหม ล้วนมีชีวิตเช่นเดียวกับพระองค์ ที่เวียนเกิดเวียนตายอยู่ในภพภูมิต่างๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งยังไม่ทรงเห็นใครในภพสามนี้ ที่จะพ้นจากความทุกข์ไปได้ เมื่อเทียบน้ำตาที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ต้องร่ำไห้เพราะประสบทุกข์ในแต่ละภพชาติรวมกัน ยังมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งหลายเสียอีก จึงทรงค้นต่อไปว่า ทำอย่างไรจึงจะพ้นทุกข์ได้ ก็ทรงเจริญภาวนา หยุดนิ่งต่อไป ในปัจฉิมยาม เวลาใกล้รุ่ง ทรงค้นพบอาสวัคยญาณ คือญาณหยั่งรู้กำจัดกิเลสอาสวะให้หมดไป เมื่อดับกิเลสหมดสิ้น เชื้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารก็หมดลง ซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงใช้เวลาในการค้นหามายาวนาน นับภพนับชาติไม่ถ้วน หากจะเปรียบศีรษะที่ต้องสละไป ก็มากกว่าผลมะพร้าวในพื้นปฐพี ดวงตาที่ทรงสละ มีมากกว่าดวงดาวบนฟากฟ้า โลหิตที่ทรงสละ รวมกันมากกว่าน้ำในมหาสมุทร เนื้อที่ทรงสละ รวมกันมากกว่าแผ่นดิน พระองค์ทรงสละชีวิตเพื่อบูชาการบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณมาแล้ว นับภพนับชาติไม่ถ้วน ในที่สุด ก็ทรงแทงตลอดพระสัพพัญญุตญาณ ได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ดับกิเลสได้หมดสิ้นแล้ว หลังจากตรัสรู้วิธีการพ้นจากทุกข์ด้วยพระปัญญาอันยิ่งของพระองค์แล้ว พระพุทธองค์ ไม่ทรงเก็บงำความรู้อันยิ่งใหญ่ไว้กับตน แต่ทรงบำเพ็ญพุทธกิจด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ไม่มีประมาณ โดยที่ไม่ทรงเห็นแก่ความเหนื่อยยาก พระทรงปรารถนาจะเกื้อกูลเหล่าเวไนยสัตว์ให้พ้นจากกองทุกข์เช่นเดียวกับพระองค์ เป็นเวลา สี่สิบห้า พรรษา ที่พระพุทธองค์ทรงจาริกไปทั่วชมพูทวีป เพื่อประกาศพระพุทธศาสนา และบอกความรู้ที่ยิ่งใหญ่โดยไม่ปิดบังอำพราง ให้มวลมนุษย์ทุกชนชั้นวรรณะ ทั้งเหล่าเทวดา พรหม อรูปพรหม ให้ได้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ทรงรู้อย่างไร ก็ทรงสอนให้เหล่าสาวกได้รู้เช่นนั้นด้วย กระทั่งมีกุลบุตรกุลธิดาจากตระกูลต่างๆ ออกบวชเป็นพระภิกษุ ภิกษุณี และได้บรรลุธรรมตามอย่างพระพุทธองค์เป็นจำนวนมาก พระองค์ได้ส่งพระสงฆ์สาวกออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังแคว้นต่างๆด้วยสันติวิธี ทรงแนะแนวทางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาว่า มิให้ว่าร้าย มิให้ทำร้ายใคร และไม่บังคับใครให้มาเชื่อถือ แต่สอนให้เขาตริตรองด้วยสติปัญญา และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง กระทั่งเห็นผลแล้วจึงเชื่อ เมื่อมหาชนได้ศึกษาคำสอนที่เป็นเหตุเป็นผล เป็นสัจธรรมในพระพุทธศาสนาแล้ว ต่างละจากความเชื่อดั้งเดิมซึ่งไร้แก่นสาร หันมาประกาศตนเป็นชาวพุทธ นับถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะอันสูงสุด ด้วยเหตุนี้ พระพุทธศาสนาจึงตั้งมั่นเป็นปึกแผ่น และแผ่ขยายไปทั่วชมพูทวีป พระบรมศาสดา ทรงบำเพ็ญประโยชน์ต่อชาวโลกอย่างไม่ย่อท้อ กระทั่งล่วงสู่วัยชรา กำลังพระวรกายเริ่มเสื่อมถอย แม้กระนั้น พระพุทธองค์ยังทรงกระทำหน้าที่ของบรมครู ผู้ชี้แนะหนทางชีวิตให้แก่มหาชนครั้งแล้วครั้งเล่า ทรงกระทำหน้าที่นี้ด้วยพระเมตตา จนกระทั่งวันสุดท้ายแห่งพระชนชีพ ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธองค์ ก็ยังคงทรงทำหน้าที่ของครูผู้ชี้ทางสว่าง โดยประทานปัจฉิมโอวาทว่า บัดนี้ เราขอเตือนพวกเธอว่า สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอ จงยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด แล้วจึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อพระชนมายุได้แปดสิบพรรษา ตลอดพระชนชีพนับแต่ประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงงดงามหมดจดเป็นแบบอย่างอันดีงามทั้งกาย วาจา และทางใจ ให้แก่ทุกชีวิต จึงนับเป็นศาสดาเอกของโลกและจักรวาล ที่มวลมนุษยชาติพึงกราบไหว้บูชา และดำเนินตามคำสอนของพระพุทธองค์ เพื่อยังประโยชน์สุขทั้งในภพนี้และภพชาติเบื้องหน้าให้บังเกิดขึ้นแก่ตน และกำจัดกิเลสให้หมดสิ้นไปในที่สุดตามอย่างพระองค์